ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງເວີນສາຍປ່າ. ມື້ນີ້ມາແກ້ມືໃໝ່ອີກພີ່ນ້ອງ ມາຮອດເຮືອນພານປາຫລາດພໍດີ. <laughs> ໂອ້ ກິນແລ້ວລະເຂົ້າຮະ.
กินละ
ໂອ້ ໄວຂະໜາດເຮົາກິນ ເຂົ້າ ນຳປັບປັບປັບ.
บ่ได้อยากกิน
มีสามอย่างข้าว
<laughs> ວ່າ ຄົບທີມໄດ້ນີ້
เหล้ากาแฟ
ພັນມີແນ່ມື້ນີ້. ໂອ້ ພັນມີຊິບໍ່ໄດ້ໄປນຳບໍ່ມື້ນີ້?
โอ้ยพักผ่อนก่อนเจ็บแอวแห้งเออมือใหม่ยังสิไปนำ
ພັກຜ່ອນ เนาะเมื่อยแฮงเนาะ
ทำงานมาแล้ว
<laughs> ยังละจักมื้อสิแล้วกาวะหน้า
มากันไรแล้วก็สิประมาณ5-6วันเนี่ยช่องหมองนี่
โอ้
ทำนั่นแหละ
เอาไปเลย
สิได้
นั่นได้
มา
ไปแล้วเนาะใกล้สิได้ไปแล้วบัดนี้เนาะ
ไปแล้วได้ไปดง ได้ไปแล้ว
ยังบ่เฮิงดอกขนาดนั้นน่ะอาทิตย์หน้าคือสิได้ไปเนาะ
เฮาหันบ่แล้วก็ได้ไปนะเฮา
เออ
คือพันเฒ่าเพิ่นนี่ไปยามใดก็ได้
ยามใดก็ได้
คอยตีมันชุดขาดนะหนีมันไปบ่ได้ติ
<laughs> แต่หมู่
คนหน้าคนทั่ว
<laughs>
เออมันชุดกับข่อยเดี๋ยวจะได้สั่น
คือพันประหลาดกะพันประหลาดคือกันถ้าไปสักก็ได้นี่ก็ดี
เออ
ยังบ่ได้อยู่
เรามันมีติด
เมียสั่งให้ไปเลยๆยังบ่ไป <laughs> มาลุ้นกันพี่น้องว่าเฮาไปมื้อนี้สิไปแก้มือสิได้บ่หรือบ่ละไปลุ้นกันจักหน่อย
เฮาคิดว่าคันมันแดดนี่
เอากินกาแฟก่อนบ่จังสิไป
ข้าวกินไหวให้ข้าว
ได้ก่อนนะ
กินกาแฟก่อนเนาะ
เขาไปดำหน้ารับจ้างคือว่า
กินกาแฟกันเด้า
ช่วยยังคนจักกี่เลยเขามา
เออ แม่น
บ่ได้ยินนึงเดี๋ยวนี้แก่แล้วแก่แล้วแก่แล้ว
เออ เออ โอ้
มันใจโดนนะเบิ่งแหละบ่ได้ยินโลดฮะ
แม่นเขาความมีบ่
แม่น
แม่นความมีว่าอยาก
แม่นความร้านมันแม่นอะไรความร้าน
โอ้ยอยากปินหน้านี้นะกันว่าเห็นบ่ เบิ่งยาวลา
ที่
คันบ่คันแก่เลยใคร
แล้ว
แต่เก่าจมมาแต่เก่า
แน่ โอ้ย เดี๋ยวนี้หันเด้อเออแก่แล้วก็ว่ายังได้แก่นั่นแหละ
ที่ต่างๆเดียวเนาะบ่คือเก่า
เห็นว่ามื้อนั้นหันฝนตกๆก็พากันไปโดงอีได้ไปหายได้ ตกฝนเด้อ
บอกไปเลย
เอ๊ะมันมีจิลี่เดี๋ยวในคนเบิ่งเห็นว่าช่องเหมือนเขา
เนาะเออ
ย่างผ่านทางนี้เออเขาว่าแม่
แม่เนาะก็เฮาก็สังเกตว่าคือตัวว่าอยู่
เอาแม่นี่
เออ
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 พอ
นะว่า
จะเอาอยู่ดิ
บ่ล่ะพอบ่
เบิ่งนะพอแล้ว
เอาไอ้บ่ล่ะ
พอแล้วบ่
เราทวงเราไม่ให้ว่าเรื่องนั้นนะ แม่นก็แม่นแล้วเนาะเมียตัวเอง
เออนะ
คือว่าสั่งลงเซบ่ลงตึกเถื่อ หน้าก็ไปดำซอยๆเขาแม่นของเขาแล้วใครลงเซไปหากิน
ดำไหน
ดำบ่มื้อนี้
น้ำแล้วโอ้ยฝนตกห่ำหัวเส้นงอง้แข็ง
โอ ใครแล้ว บ่รู้สึกว่าเพิ่นดำไวเด้
โยมเลยเนาะโยมยกยกยกลงไปเลยเนาะ
โอ้ยโยมแล้วเนาะนั่นมันแข็งฝนตกใส่
ดินเฮามันมาแค่คือดิน
คันดินด่างบ่เป็นหยัง
น้ำมันโอ้
ได้จักให้นับอยู่ล่ะได้จักให้ละเดี๋ยวนี้ฮะ
นะ
หน้าเจ้าดำฮะ
ใช้ ไหนมันได้ช่องถั่วใช่ไหม
ยังบ่ได้ครึ่ง
ช่องชั่ว
ยังบ่ได้ครึ่ง
เดี๋ยวชนะเล็กเลย
ไปอีกแล้วจะหน่อยไป ใกล้ๆประวัติชัวนี่ก็เอาแป๊ะแล้วนี่นะว่าอุ้ย
เอ
เอ
อย่างก่อนหมู่
อย่างก็ย่างก่อนหมู่ให้ย่างลังก็บ่ยังย่างนี่เด้
ย่างก่อนหมู่
นี่พวกนั้นได้เห็นขึ้นนี่
ไป
ไหน
บ่ได้ใกล้ได้เทิงห่างเจ้าเด้ บ่อนบ่เลี้ยวทางฮะในผู้น้อยเห็นบ่
อันนี้ นี่นะเหรอ
เออมีแล้ว
เฮ็ดอบ
โอ้ย
บ่ อาทิตย์หน้าคือสิแล้ว
เฮ้ย
อย่าให้ตกน้ำห้วย
ติอาทิตย์หน้าคือสิแล้วมาติ
บ่ตก
เอามา
ถือไปว่าเป็นแล้วนี่เฮาถือบ่ได้แล้วเฮา
มือใหม่เที่ยวนาก่อนไปนำ
อะไรแม่
เที่ยวหน้าเที่ยวหน้า
อยาก
ไป3คนนี่ก็แล้วมื้อนี้ ลุย3คนคือเก่า
มื้อนั้น 4คนประมาณเอา3คน
<laughs> 3อีก
หาหน้าบ่นั่นเนาะ เที่ยง
เออ
หาน้ำ
อ่ะไปลุ้นกันพี่น้องเอ้ย
เออ
สิมานยัง
มันไม่น่าไปเที่ยงแล้ว
เนี่ยแหละ
คันบ่ไปก็บ่ฮู้ว่าสิได้หยัง
นักบ่
ว่าไว้นี่แหละมันไม่ใช่ยิ่งลงไป
อ่ะเกี่ยมไปเนาะ
ไป
เกี่ยมไปเป้าถือกระบอกหักแน่เด้อเห็นนะ
ไป
ไป
มาไปที่นี่แล้ว
เออ
แล้วแต่เจ้าพาไปเด้บ่ได้ยักทางไปเด้
ไปเอาละบ่ผ่า
อ่ะไปลุ้นกันพี่น้องเอ้ย มันหยังฮะ
พวกน้อยตัวชาวายานันพวกนี้นั่นโอ้ยยังนะ
โอ้เฮ็ดตำ
เขาเห็นอะไรเขาเอาบักอะไรเอาอะไรเพชรยาง
ปน เสนาไม้สมแซ่บได้กบหน่อยเด้
แม่เท่
เขาเอาเพชรยางแล้วเขาออกมาเขาปล่อยกบอ่ะ เพชรยางอันแบบขาวๆเอ๊ะเพชรยางขาว กบขึ้นมาได้กบ
โอ้คือลมแห้งเนาะ
ฮะ
ลมพ้นสิตกบ่จ๊ะ
จอบไม่ได้นี่
ตกกับไปหอดเที่ยงเขาจึงตกใครได้เนาะพอบ่เปียกเนาะ
หมูไข่เลยคือหอนอยู่ไก่
คือเสียงกบห้อง ฮะ
ซ้ายก็มีซ้าย
เสียงในพายบ่น่ะ โอ้กบห้องเว้ย
อันนี้เบิ่งขนาดพอช่วงมือยังบ่มีน้ำ
หน้าดินสะหน้าดินทราย อ๋อน้ำไหลเจ้าคนประหลาด
ฮะ
ปลอมได้บ่ น้ำฝนตกเว้นมันแห้งเติบเว้ย
เนาะ
มื่นละหิน เสียวเสียวเสียว โอ้ยเนาะ อันประหลาดตัว
ตัว
กันแนวตัว
ยังเว้ย
จักหมากยังหล่นก็ว่าเขียดประกบ
มายัง
ดูไอ้เขา กบหน่อยวะ บ่แม่นเขียดเนาะ ใช่ได้ไง โอ้หายังกบนี่ก็สิได้คือกันเนาะกบออกแล้วฝนตก โอ้น้ำเขาซ้ำสิเอาบัดนี้เนาะ
เอา
เขานอนไห้นอนหน้าหมดแถว งูยังวะ เถียงลุงกอกเราอยู่ผู้เดียวเนาะ ตอนนอนตลอดแต่งตลอดพ้นเลยได้เนาะ โอ้ม่วงลายลี โอ้คักลีบ่ละอยู่ ไปละลุงกอง กอง นอนละ
ลูก นอนผู้เดียวเว้ยกินยังนี่ ลูกมานะ ลูกเทิงเที่ยงบ้านี่
ม่วงแล้วลายอีหลีเราเนี่ย จะม่วงเนาะดกเลย
ลูก เขาว่ายังนอนบ่เขาว่า อยู่เปิดเผยบ่พี่ ฟังช่วงจมูกผู้ชาย
ฮะ
ลงแล้วเว้ย
นอนอยู่ผู้เดียว บ่
มาพี่
ไปลุงกอง
ลุงใช้น่ะ
บ่
นี่นะ
นอนหน้าผู้เดียว ใช่ว่าสิเอาเมียฮะ
ใช่
ฮะ
นี่ใช่
โอ้ยอย่าคือว่าจะว่าจะนอจะสิเอาเมีย
ไอ้
เรื่องผ่าไปปั่นนะ ยังหอข้างแง่ผ่านี่ก็ได้
เจ็บมือ
เห็ดยังเห็ดตอกก้า
เอากะ ตอกแล้วขาย
เออเห็ดขายบ่
ขายเขาขาย
บ้านพักไส้โสดเนาะนอนผู้เดียว
ได้เขียวตัวมาเที่ยวตัวมา
เสียวเจ้าก็มาได้
ได้เขียวตัวชื่อว่าล่ะ
ไป
มาเขียนเขียวตัวชื่อว่า
ลืมกันแล้วบ่จักเนาะ โอ้จะอยู่หน้าตลอดแหลกตลอดพ้นเลยจ้ะเนาะ
ใช่เขาก็ออกมา
เอามาลายเนาะ
เอ อ
หาหกคืน
อ๋อ
ฮะโอ้ย
กินกัดแบบยัง
แขวบ่มี
แก้ว
โอ้ย
คือโตมีแขวฮะบ่มีแขว
เป็นหมักแล้วกับม่วงม่วง
มันอ่อน
อ่อนเนาะถือใจแล้วอ่อนเนาะ กินม่วงม่วงแกมเราป่ะ
กินเราเลย
ม่วงแกม ม่วงแกมเรา
ไปหาลาบก่อนนะว่าบ่ได้พอว่า
เฮิงก็ได้บ่ได้พอแต่กินป้านกันมันน้องมาจอยพุ่น
กัน
จันเสียก็
จักตอกส่งลงตลาดเนาะ
เออ กันเนี่ยบ่ก็
เจ้าจันเนี่ยเชียวอาจารย์
นอนหน้าผู้เดียวนอนหน้าผู้เดียว
ได้เที่ยวมาคัน โอ้ยมื่น
แต่ละมื้อจักตอกจักตอกส่งตลาด
มันแม่นไผก่อน
เขาก็ได้สามมัด
สามคนคนละ10คนละ10
คน70
คนหนึ่ง
เออปีนี้
จักคนนั่น ได้
เขาก็ได้สามคนสี่แล้วก็เขาเอาเมื่อแล้วมือวันเสาร์นี่ เพราะทำไม
ข้าเธอนี่เขาลีเล่นเธอเครียดมันบาด
เขาแล้วเขียนหน่อยยัดมือ
มันบาดมือ
มานี่ยังคึดอยู่แล้วมึงยังโจยังคึดอยู่บ่
ฮะ
มึงยังคึดอยู่บ่
บ้าเอามาเบิ่ง
เขาจะบ่ได้ ได้บ่ยงมันจะบ่ได้เขาจะเจอจะแฉะ
คันบ่ได้เขาจะให้เขาบักทึกไงหัว เออ
มันจะมูตะคูอยู่
ห้อยไปเอานี่ก็ ไฟอย่าพลันพลันไปอีกอย่าบอกลีบอกเอาโลดตัวจูงไปโลด
อืม
เออ สองเทื่อคืนหนึ่งให้ได้ สามประหารนี่ดีเขาอ่ะ
อืม
เออคันรุดสองเทื่อเลยเขาเอาได้ข่วยเลย เอาโลดตัวเอาโลดเอาโลด
เราก็เลยได้
ลูกลูกคนมา
รุ่นนั้นบ่
อืมเออ
จูมาอันบ่
เออจูมาหา
จูมาเฮาไปนะจูมันจะออกอันนั้น
โอ้ โอ้ลูกสาวก็มายามอยู่เนาะลูกสาวเนาะ
พยายาม
มา
จูมานะ
โอ้
ตูกะ สิไปอีการกะสิไปเอาไปก็ไปตูจะไป
ฮะ
มาคุณมาลองเนี่ยว่าเว้ย
เย็นอารอบสุดท้ายแล้วไปได้ปะเนี่ย
ไป
ไป
ไปไป
อย่าไปอย่างนี้แหละที่เขาบังใน
ทาง
เอาไปได้ไหมเฮ้ย
ชวนกัน ฮะ
หมวก
ว่ายัง
ม่วงพ่ายเอาเว้ย
พาจะได้เวลาเขาก็กลับมาแล้วเราไปเรามาจะไปกลับมือมาเจ้าเอาจะ
คันมานจะกลับมานี้อ่ะ
ยันว่า
กลับมานี่ชำนาญ เราเนี่ยที่นี่ไม่ได้ไปไกล
โอ้ยมันจะเอายังมาอันผ่านมันจะมีบ่
บ่ได้ยังงูสิงได
ง
ยังูมาสิง
ได้
เออ
โอ้
ยังงูสิง
งูสิงเขาไปเลี้ยงพาดนี่
ยังก็เครียดไปเสีย
มันบ่กินเบิดแหละ
เอากินมันขับสองน่ะนี่แล้วจะกินมาเวิร์นป่านกินเมื่อนั้นเอาอยู่นี่ก็ได้ไว้กินนี่
เออแค่โต
ฮะเดินทางต่อไปเนาะ
เร็ว
โอ้
เร็ว
ลุงกองบ่ได้เมื่อง่ายนะเจ้าเนาะนอนประจำนี่นะเจ้าเนาะ
ปีนี้บ่ได้เข้าเลย
โอ้
บ่เข้ามันหยานข่อยถึกนี่
เออแม่นแม่น
เอองานคอยเถิกแมนแล้วเว้ย
เออมันเหียบ่ได้มันสิเสียอีกนี่ก็เช็ดอีกเฮามืดมั่งนึง
ไปทางควบแล้วเออยังเออเออเออ
บ้านผักทราย
มูแต่
มันบ่มี
โสด
เนี่ยบ่
อยู่ผู้เดียวนะ
นี่ใช้นอนเดียวนี่
บัด
เขาอัน ตัดลักหัวเฮาเด้อ120 120ลัก
อ่ะเด้อไปดูกองเด้อ
เออ
โอ้
เดี๋ยวเว้ย
กำลังมานูตัวหนึ่ง โอ้ไงเติบเนาะ นูยังแต่ซื้อมัน มันทองขาวบ่
เออของเขา
มันทองขาวเห็นเนาะ
มึงไปใช้ด้วย
เนาะ
ไปใจอยู่ตรงหูเนี่ย
พอกำลังมันหมูมันนูตัวหนึ่งแล้วไง ประหลาดไปทางข้างมากับพันเถา ใหญ่กันเยื่องใหญ่กันกัดเนาะ
หน่อยครับมันนี่เนาะ
เหมาะสมกับพันประหลาดเออมันตะเกียบตะปาด
จะปาดขาเนี่ย เขาที่ทุก เขา อยากเอาแล้วใช่ไหม เราเชื่อหมอนี่ก็เป็น
แบ่งกัน อยู่คนละภาคห้วยกับพันประหลาดพันประหลาดอยู่ข้างห้วยมาก็อยู่ข้างห้วยมัน แบ่งกันเยื่อง เอาไปตั้งเท่าไรชั่วโมงได้หนูหน่อยตัวเดียว <laughs> โคตรดอกแบบนี้เนาะ อยากรอดแล้ว
มาปอง
หนูหน่อยตัวเดียวขอหรอ อะไรพันประหลาดที่ใช้พันประหลาดยังกบต่ออยู่วะ
มาเบิ่งกบหองเจ้ามัน
เป็นแม่นเล่าแล้วแถวนี้เป็นไผ่ แล้วยางก่อนเจ้าวะ
เออบ่แล้วมาให้เฮาขาตัวฮะ
เออ คอยหันเลาะห้องหน่อยคือไปพุ่นเขา ไปพบมะเท้าได้จังมาได้นี่
เออ
ถ้าจะคอยทัดทางตอนนั้นแล้วทางเมื่อดงหมดแล้วแต่ว่าเขาไปพุ่นเขาจื้อดอก
ไปลงเนาะ อืม
เขากำลังหอดบ้าน โอ้เสียงเขียดห้องสนั่นทีบเลยเนาะ คันบ่ไปคือสิได้
เดี๋ยวนะ
เศร้าแล้วทางด่านตัวนี้บานพ่อแล้ว
ไปไหน
หลายเที่ยวแล้วเนาะ
เออ
แต่ว่าเรื่องพวกที่ดงบัด
ลงผม
บ่รอดแล้วไปทางนี้
อืม
เดึกเลย
อืม
ได้หนูหน่อยตัวเดียว
<laughs>
<laughs> กับเขียดกับหยังนั่นแหละ
ก็เกลียด
เออ
มันแพ้แล้วมันยังไง
จักโมงเลย โอ้บ่ายโมงหนึ่งได้
หาจะว่าบ่ายโมงบ่คืน
ปา ตะ
แต่ว่าใกล้บ่เฮาไป
เออบ่ายโมงสองนาที ด็อกเตอร์บ่ได้ทำไป
เออ
บ่ายโมงบ่
บ่ายโมงสองนาทีเว้ย
แต่ว่าบัดนั้น
จะลอยวันเนาะ
อืม
จนเมื่อยว่าพานะ
ว่าเดี๋ยวหาเรา
อันนี้
ยังบ้องยังแหละนี่
โอ้ยชาน้ำคัง
ใช้น้ำขัง ใช้น้ำขัง
สายลำพัง
เออ
ชาน้ำคังเขาขายนี่
ยังมีเนาะ
โอ้ยอยู่
เธอปลูกไหวนี่
พกคามห้อง
เออ
เธอได้เบี้ยมาแหละ
พี่ เลยนี่
จะ
เธอปลูก
มาจะดงบ่
เอามาแต่ดง มาปลูก
มันดีดียังแหละ
มันก็เป็น
เจ็บหลังเจ็บเอวจะเศร้าเลย
อ๋อ
เขาเว้า
เขาว่า
ใจก็เสียวเถอะเนาะ
ไปกับบ่มานเนาะมื้อเนาะ นำหาแต่พาดประหลาดปู้แต่พันประหลาดเฮ็ดเส้น
ไปหอนหันมา
ห้องนี่บ่มีอยากมานำหมู่เนาะห้องเนาะ
เดี๋ยวเห็นก็บ่เห็น
ไปผู้เดียวลำบำ
บ่เห็น บัดใจขนาดเทศบาลเขาล้ำขึ้นแล้วจะเล่นพอได้เองเทศบาล
ได้หนูหน่อยตัวเดียว ได้สิกลุ่มลูกกลุ่มเมียแน่นี่
พุ่มแล้ว
<laughs>
แล้วงัวโตนะเจ้าบ่เห็น
ก็ มันว่าบ่ไปหาการนั่นนี่หันไปหาการกบการเขียดได้หลายกว่า
อืม
ได้หลายโตแล้วป่านนี้
อืม
โอ้ยผมไปคือสิฟอง
ในวิธีมัน
พอแล้ว
ใช่เว้ยยังในเดียว
ดูเสียงเขียดห้องสนั่น
พอแล้ว ห้องบ่เห็นตาห้องเขียนแล้วหรอกใครเขตปลาจะแท้ก็ยัง อันนั้น ว่าเขตปลาเราว่าเอามาดูไม่ใช่มันชมว่า
นี่แหละถือว่านู
ไม่ได้เหยาเลย
ถือว่ากับโก้ถือว่าอยู่
เอาว่ากระโปง
บัดถ้าว่าเยี่ยงมึงเบิ่งเสียงโคมเธอเยี่ยงเสียง
พอมันอวยไปชี้ข้อมันอวยไปชี้เนี่ยแต่มันยังจับก็งะลำใหม่
เฮ็ดแต่ปาดเฮาว่าบ่แม่นถึงหยังดอกเฮาว่า
เอาว่า หาตัวเพชรอยู่นานแห้งง่ายเว้ย
ตะพานเขียดตะปาด
เอามา
แต่บ้านปักแพ้ว แต่ว่าน่ะ
ว่า
อยู่บอกเกยตัวเห็นบางมีตัวแต่ญาติมันเพื่อนน่วมน่วม
ว่า
น้องบอกเกยฮะ
เออ
ความลายเขียนนี่
แกะอันนี้บ่
ว่า
คุณวงคืนยิงมันเต้น ในความหมายนะ
แม่ มันอยู่กรงใหม่ได้เขียดเข้าเขียดเขียดเขียด
ตะพานเกียรตะปัดบัดนี้ร้านเคยจะว่าให้เจ้าแล้วบัดนี้ตะพานเกียรตะปาดตะพานเกียรตะปาดแล้วบัดนี้
อืม
ตะกี้ว่าไว้ร้านเคยไว้ตะพานยังตะพานเฮ็ดป่ง วันนี้ครับผลมานเด้บัดนี้
ยัง
จ้ะ
เกียรตะปาดแล้วนะห้อง
ปลาได้หอม
ไอ้ธง
แอบ
อ่ะ
นะ
พ่อหาทางด่านนี่หาแนวใหม่บาดนี่บ่พอได้ละเมื่อย
อืมเนี่ย
ไปเมื่อย
เมื่อยไปเนาะ
อืม
มา
สองเที่ยวเลยเด้ไปสุดก่อนก็บ่มาน
เห็นมันปรับมันช่วง
ไปเที่ยวตะวิดมันมานเนาะ
ว่าช่วงมันไหนได้ช่วงนั้นมันกระแดดแน่
ช่วงมันได้ มันแดด
มัน
ก็สิอยากไปก็เห็นมันนั่นแหละมันมานสองโตมันนะฮะอยากไปเลย
เห็นมันไหนมันคือได้
นี่มันวิทย์หยามมันละบ่
บ่แม่นวิทย์
บ่
บ่วิทย์นะเนาะ
มัน
มันคือช่วง
บ่วิทย์
มันต้องนอนก็ใหม่แต่ว่าเนาะมัน
นอนเถื่อมันบอลมันอยู่บ่
บางเทื่อเฮาบ่เห็นมัน
เถื่อมันบ่เห็นเถื่อมันนอนสูง
อืม
เจ้าแก่แค่โค้งมันบ่คือ
นอนสูงมันก็นอนเป็นแฟนเดี๋ยวนอนสูงเลยมันต้องข้าวสูงผูกอยู่
อืม
อืม
มาบ่ถึกตู้อุ้มบ่นั่นที่แหละถึงอุ้มตัวมันนอนก็
อืม
ใครอยู่แล้ว
มีแต่เฮาเกียม ลงเซ่พุ่นละบาดเนาะ
คุณแหละ ตัวนั้นแหละมันสิบ่ผิดพลาด
ตัวนั้นแล้วมันสิได้กินนะ
เออ บ่พลาดอันนั้น
ไปบ่พลาด นอนบ่เด้อ
มันตกนี่ให้นั่นกินจักน้อยๆนี่ก็เฮ็ด ก็เฮ็ดแล้วมันสิชันสุดพ้นใหม่
บืนสิไปหาพันศูนย์กับมื้ออื่น
เออ
หาพันศูนย์ก่อนพันศูนย์คือสิแล้วแล้วนาเฮิงเติบแล้ว
มันเฮิงเลยเนาะ
มันก่อนโอ้ยหึงแล้วนะ
โอ้ดำก่อนสุข่อยอีก
บ่ก่อนบ่
พันศูนย์
เนาะนะเรื่องเขาเห็นเหมือนมันดิ้นออกข้อบ่หุ่ง
อืม
มากอกเลย
มันจะไปบ่ได้เป็นเฮาคนเฮาอยู่
บนเฮา แกก็เป็นเพื่อนว่า หางนกก็สิแม่นบ่นกเขาก็แม่นนกอันนั้นเด้อนกกด
จากกันก็แช่
อยู่ในไส
มื้อนี้ เอาบ่ละเฮาเนี่ยเฮา
โอ้ ในนาน
แนวชะหน่อย
หน้าทับเปิดนั่นไก่ป่ามันปบเฮาเห็นบ่
ไม่ใช่
มันออกได้บ่คุ้มนี่บ่เขาเอาขามันไปจับปุ้งไก่
แม่โชว์ตัวปลาเฮาจากกับโตเห็นบ่กับ
ป่า เออมันตัวจากกับเฮา
มาเวิ้นมาเล่นบ่ใช่
มันก็ยังอยู่ช่วงทางผุนอีก มันพูดเอาแต่
ว่าช่วงเฮาจะบอกใจเฮาเห็นบ่
มันสลาม เออเฮาห้องที่ตัว ไก่ป่ามัน
มีแล้วหมู่มันน่ะหั่น
เออมีแล้ว จักตัวผู้ตัวแม่มันบินออก
ไก่มันมีอยู่แหละชายงานตัวนี้
มีแล้วหน่อยเขา
นายตะกองนี่ก็มีไปไก่ป่า
อืม
หากมันเฮาบ่ฮู้จักบ่จุดมัน ทางหายเฮาบ่ตัวว่าผู้ชดก็บ่ทีนี่ก็มีมันอยู่ชโลผักตัวหนึ่งเลย
อืม
นี่
มีแต่นัดกันลงเซพุ่นเนาะ
อืม
ลงเซอย่างเดียว
จะลงเสียบาทเดียว
มื้อน่ะข้อยสิไปหาพันศูนย์ลองเบิ่งหาพันศูนย์เบิ่งกันว่าพันศูนย์เอาไปแล้วมันฮื้อไปบ่
เออ ไปที่ ไป
ต้องเจ้าย่างไปลัดอยู่
อืม
พุ่น
อืม
อยู่ไฮ่เฒ่าสมพรคันซั้นก็บ่ฮอดไฮ่เฒ่าสมพรบางประมาณขี่รถได้นะว่าซะ
เออ
ขี่รถจักรได้
อืม
โอ้เฮาเบิ่งทางตัวนี้ก็ยากยากทางอาจารย์ยาก
ไส
บืนตาย
อยู่ไส
อาลงไปใส่ผักแกงเฮาเบิ่งยากพอแห้ง
มันว่าจะไปทางตัวคุณอยู่บนตัวขี่มาแต่ว่า
เฮาย่างไปพุ่นไปขี่ไปผักไปผัก
เออ
นั่น
น่าเฮาเห็นแล้วทางจะไปเบิ่งใช้นาน
มันเป็นดินทรายมันได้เลย
ได้
ไปผักไปผักนะฮะมันโตลงหัน
อืมดินทราย อืม
อยู่ในไส
พี่ อันนี้โตความบางนี่แม่โตพอไปบางนี่ฮะบ่โตเข่าฮะ อยู่พี่
อยู่
ที่หอหน้าไอ้เปิดมาพี่มันมาต้มไปผักที่หินได้
อืม
เออนี่หันได้บ่เป็นหยัง
อืม
ได้เห็นบ่รถจักรเขาเที่ยวอยู่
หาแต่ลงมาลง
อืม
เที่ยวเขาสลัดทะเลนั่นแล้วเขาก็ได้
เห็นบ่รู้จักเห็นห้อยมันอยู่รู้จักเขาเที่ยวเนาะ
เห็นห้อยใหม่ๆเนาะ
มันตัวสิความ
เออใหม่ๆใหม่เออ
กลางค่ำๆฮะ
นี่เนี่ย
อืม
ตัวสิความตัวนี้เนี่ย
ฝั่งไหน
เนี่ยตัวสิความมันมีน้ำ ไปจะหายเอาผีได้ตัวจะไปได้ตัวสิไปนี่ไปบ่ได้รถจักร
อยู่ใน ไปไสไปทางใด
ตัวสิไปทางเก่าไปบ่ได้มันล่มหน่อย
บ่ไผสิไปทางเก่า
ทางเก่าตัวนี้ได้
เออก็บ่ไปแล้ว
จะไปจะหายเอาหันได้มันจะได้ก็น้ำนะ
เออก็ไปใส่ให้เจ้าหั้นแล้ว
อืม
น้ำอ่างแล้วของน้ำเขาจันเขามันมีคันพายได้เนาะ
น้ำยามันน้ำไม่ใช่ อยู่ไสแหละ
เอาแล้วให้พอคำตาเลยตัวว่าพอคำตาเนี่ย มันไม่อันนี้มันห้องเนาะห้องหน้า พอคันหาพอตายเนี่ย มันห้องหม้อเนี่ยมันตันเนาะเห็นหน้าเธอเห็นหน้าแล้วมันตัวนี้มันก็โน้นไว้นี่โน้นบางนุ่มนี่นุ่มทางฮะ
อืม น้ำเลิกบ่
น่ะคันว่าพอตัวนี่มันก็ยกแน่เลยเว้ย
อยู่ใช้วางได้
มันจะมาหล่นกับใครอยู่แล้ว ก็ห้องพายสิมาแต่หน้าเจ้ากอง
เออ
อืม
ห้องพายตัวนี้ห้องนอนห้องตัวนี้แล้วบอล
อืม
พอก็ได้อยู่เลย
เออมาฮะอืมอืมอืม
น่าตดเลยฮะ
ไอ้
เอายินนะ
<laughs> ผู้ดีขนาดนั้น โอ้ ไปจังได๋ล่ะไปผู้เดียวนะว่ำว่ำไป
ความ
โอ้ย
เนี่ยความ
เชื่อเขาบอกก็เขาว่าไปไปไปเขาว่า มันสิเมื่อรัดเมื่อฝุ่นแล้วเขาว่าเที่ยงเมื่อกองหมดแล้ว
ข้อยคิดว่าจะไปพุ่นแหละ
เออ
โอ้คันแม่ว่ามันเฮาบ่มานี่มันมาฮอดพี่แล้ว
จะไปพุ่น
ว่าสิไปเลยนะ
เอาเรื่องว่าจะอะไรมันห้อง
เขานั่นว่าแห้งว่าแค่ไก่ชุดเชียง
จะอะไร ต้องเป็นคนกี่อย่างอย่างเขาว่า
เขาบอกคนที่อยากโอ้ตาย
มันเคยย่านแล้วนี่เนาะห้องกวากกวากนั่นน่ะปากมนเนาะ
เสียงแปะเสียงแปะ เสียงห้องเสียงแปะเสียงแปะเขาว่าเฮ้ย อ๋อเป็นเรื่องแล้ว
ไก่ ครับผม ชุดเชียง
เขาจะโคบมันเยี่ยงหนาเยี่ยงลังเยี่ยงหนาเยี่ยงลังนะ
บ่บ่ได้เหี่ยวไปนาเลยนะ มันไปหาใครแต่ว่าบ่ได้ขึ้นกันหัวมันอันนั้นเด้ ไม้มันหักคันว่าหัวไปเช็ดมันนะ คันไปตามทางหลวงอะไร
อืม
ปองทำนี่ ไม้หัวมันดอกแล้วมันตกลง
ไม่ว่าไม่เก่า
เออ เขาเข้าไปเฉยเข้าไปห้องว่า
เอาขี้ยานแล้ว
แห้งไก่ว่ะ ว้ายเขาว่า อย่าเมียบอกที่โพหรอก
ธรรมดาพี่กันย่านเจ้า
ไป เนี่ยแกฮะ
เขาอยากโอ้ยเขาอยากแล้วของเราว่าจะเห็นทาง
เนี่ยมันเสียทหารบ่ตาทหารบ่
บ่ตายแล้วก็มาเลยเราเคยเห็นหน้านี่มาแล้ว
ไผเมียไผก็
เมียบอกขี้โพ
ไผเมียขี้โพ
เมียมึงเอง
เออ เอาญาติอะนะ
อยากแล้วเราเคยเห็นหน้านะเราอยู่นานเพียง
มาพอดนี่มันสิบ่มาอันนั้นมันสิบ่แลแล้วบ่มาพอด บ่พุทธ
บอกคนมันอยู่โพอยู่ร่องเขาทำอยู่
อยู่ดง
ฮะ
อยู่ดงเลี้ยงงัว
ร่องทำอยู่เลี้ยงว่า
เลี้ยงงัวอยู่ดงอยู่
มาไปรับนานบ่ไก่ พอมึงเพียนี่ พออยู่ดงแล้วผ่านมึงผิด
มื้ออื่นข้อยสิออกมาเด้อ
สองโมงตัวมามันจะก็หอม
มื้ออื่น มื้ออื่นข้อยสิออกมาหาเลาะบังกันพรเนาะ
จะพ่อแค่นี้เด้
จันพรมีเนาะจันพรเนาะ
นี่เว้ยให้มัน
จึงเล่นนี่นะ
โอ
ช่วย้ มันมีให้เฮาไปเพียดเพียดก็ถึงแล้วแหละ
หากินกลางคืนนี่บ่มานมากลางเว้นลองเบิ่งอีกบัดหนึ่งเนาะ
เอาก็เว้นมาอีก
กลางเว้นมาอีกกลางอื่นเนาะ
มุงให้เฮาก็มีเฮาจะว่ามันลัง
บ่มีนางเนาะเว้ยเนาะถ้ามีนาง
มันนางบ่
เออนางไล่กระต่ายฮะไล่กระต่ายเลย
นาง
หนังสมพรมาแล้วอ่ะ
เอานางบ่ข้อยมีดอกนางน้ำทพรแล้ว
เออ
ยืมเราลองเบิ่งเพื่อสิชวนเรามาพร้อมแล้วของเถื่อข่อย
เออ
ใช่พอแล้ว
เขาพอบันกองเด้
เออพอหักก็
เรามีมองกระต่ายโอ้มันนะของเราถือไปเลย
เอาคน เขาจุดประมาณนี้แหละนางนะ
นานจะเสียจริง
เขา
ทางเบิ่งเถื่อข่อยโทรหาเจ้าเดี๋ยวจะปิดไลน์ครับในโทรศัพท์
ไผ
เจ้าแล้ว
โตก็เปิดแน่โทรศัพท์ปิดไลน์
ว่าเปิดอย่างเช่นพลัง
โทรยากๆได้โทรหาพันประหลาดได้
มันมาแม่นพลังเราพี่นะ
บ่โทรยากอีหลี
อืม มือนี่ดำหน้าอย่างเดียวเนาะมืออื่นเนาะ
น้ำหน้าบ่น้ำหน้ายัง
แต่ ทางข่อยโทรมาเด้อมืออื่นเด้อ
เออคันนี้นะ
เปิด
เออ
แจ้งขึ้นมาต้องเปิดเครื่องไว้โลด
ฮะ
อืม
ว่าถ้าแจ้งเปิดเครื่องโลด
คือว่า
ถ้าสิโทรหา
มื้ออื่นสิกลับเข้ามาใหม่มากของเวทลองเมืองเพิ่นว่าเห็นจนพรหลายจนพรหลายโตสิเป็นหลักเป็นจนพรมื้อ นะ เอ้ามื้อนี้คือว่าพักผ่อนเนาะข่อยกลับได้บาดนี้ได้
เออพอเออ
มื้ออื่นเจอกัน
เจอกันใหม่
อืม หากินกับบ่มานได้หนูตัวเดียว
โทษให้บางครั้งมันเจอเด้อ
<laughs> หนูกับเขียดพรานปาหลาด
ถ้ามันมาตอนเพลนเลยต้อง
เออพอได้แต่เขียดกับหนู
เขาเปิดเนี่ย อันเปิดบ้านเขาโทรไปบอกเขามันจะไป
เอ้าโอกาสหน้าอีกพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นพบกันอีกสิมาบ่ต้องเว้นเอา
เปิดไว้